สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวมนัสรามาใจทนค่ะ
ผมนายชัยวุฒิพิมพ์สารครับกับรายการเส้นทางการเงินนะครับ วันนี้เราจะพา ไปทำความรู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทำงานในสายการเงินในบริษัท Easy Buy ซึ่งได้ยินว่ารุ่นพี่เขานะครับเป็นรุ่นพี่การเงินรุ่นที่ 8 ของพวกเราครับ
ค่ะ พี่เขาไม่ธรรมดาเลยนะคะ จบสาขาการเงินมบนค่ะ จบด้วยเกรดเฉลี่ยที่ 3.24 กันเลยทีเดียวนะคะ
เรียนการเงินว่ายากแล้วนะครับ เรียนให้ได้ 3.24 นี่ยากยิ่งกว่า
ยากมากเลยค่ะ
ชักจะอยากรู้แล้วว่าพี่เขาเป็นใครกัน
ค่ะ พี่เขาคือพี่ชัยพรสุขสวัสดิ์นะคะหรือเรียกกันว่าพี่หมีค่ะ เรามาทำความรู้จักกับพี่เขากันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผมชัยพรสุขสวัสดิ์นะครับชื่อเล่นชื่อหมีนะครับเป็นรุ่นพี่การเงิน ที่รุ่น8นะครับรุ่น8ครับต้องทำยังไงถึงจะได้ทำ ในส่วนของอาชีพนี้ก่อนอื่นเราต้องรักการบริการนะหัวใจหลักเราของก็คือการบริการคุณสมบัติพิเศษ ที่จะทำในอาชีพนี้ได้ก็ ต้องมีทักษะ เจรจาที่ดีนะครับ แล้วก็ต้องเรียนจบอะไรมาก็จบปริญญาตรีมานะครับ ประสบการณ์เนี่ยคือไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์นะครับก็คือไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ที่นี่สามารถสอนได้นะครับ ในส่วนของหน้าที่การงานหรือตำแหน่งงานที่จะทำหน้าที่โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของการติดต่อลูกค้าสำหรับ กลุ่มลูกค้าที่ประสบปัญหาด้านการชำระในส่วนของ เราก็คือจะเป็นการให้คำแนะนำในส่วนของการชำระของคุณลูกค้านะครับ ส่วนของสวัสดิการก็ อย่างเช่นก็จะเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ ส่วนในเรื่องของโบนัสนะครับโบนัสก็จะมีในส่วนของ ออก2ครั้งด้วยกันนะครับครั้งแรกก็จะเป็นตามผลประกอบการของบริษัทแล้วก็ครั้งที่2ตามผลงานของเราหรือ performance ของเรานะที่เป็นในส่วนของยอดจัดเก็บของเรานะครับ แล้วในส่วนของความก้าวหน้าในส่วนของตำแหน่งงานใช่ไหมก็สามารถก้าวขึ้นไปสู่การเป็น manager ได้นะครับส่วนรางวัลที่ได้รับ มาก็คือในส่วนของการทำงานผมทำงานอยู่ที่นี่มาก็3ปีแล้วนะครับจะเป็นในส่วนของโครงการ Easy Buy ผู้ประสบภัยชุมชนพวงทองจังหวัดชลบุรีนะครับจะได้รางวัล Excellence Performance Award นะครับรางวัลนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของความท้าทายในอนาคตก็ ต้อง จัดเก็บมีผลงานจัดเก็บ performance ที่ดีต่อไปนะครับ แล้วก็ ก้าวขึ้นสู่การเป็น manager ในส่วนของอนาคตนะครับ ในส่วนของความฝันของผมในต่อไปนะครับ ในส่วนของการฝึกงานนะครับ ตอนที่เรียนอยู่ปี 4 พี่ก็ได้มีโอกาสเข้าไปฝึกงานกับทาง บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทหารไทยนะครับ ก็สำนักงานก็จะอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ตั้งอยู่ที่อาคารอับดุลลาฮิมนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อ ถ้าน้องๆสนใจจะฝึกงานที่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมทหารไทยนะครับ น้องๆอาจจะติดต่อผ่านฝ่ายงานบุคคลก็ได้นะ เพราะว่าฝ่ายงานบุคคลจะเป็นผู้ คัดเลือก นะเป็นผู้คัดเลือกในส่วนของการฝึกงานว่ามีตำแหน่งงานฝึกงาน ไหม ถ้ามียังไงแล้วน้องๆก็ประสานงานกับ ทางฝ่ายงานบุคคลได้เลย เพราะว่าการฝึกงานตรงนี้ต้องประสานงานด้วยตัวของน้องเองนะครับ ในส่วนของการฝึกงานนะครับ แล้วก็ในส่วนของ น้องๆที่กำลังจะหาที่ฝึกงาน ก็ขอให้น้องๆได้ที่ฝึกงานที่ดี เพราะว่าจะช่วยในส่วนของการทำงาน ให้กับน้องในอนาคตนะครับ ก็น้องๆก็ใกล้จะจบแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ในส่วนของการ ผ่านพ้น ไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ขอให้ได้ที่ฝึกงานกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณพี่หมีมากนะครับที่ให้ข้อมูลและประสบการณ์ดีๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ผู้ชมรายการเส้นทางการเงิน ไม่มากก็น้อยนะครับ
ค่ะ วันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วนะคะ พบกับเราได้ใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
Nothing for good. 永遠なんてないと言い切ってしまったらあまりにも寂しい。